สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคราวนี้เราก็จะมาทำคลิปพิเศษเกี่ยวกับบอกลักษณะพื้นฐานของ 12 นักษัตรนะคะ การทำนายดวงทั่วไปงานเงินความรักสุขภาพ ก็ทำนายให้แล้วนะคะทั้ง 12 ราศีคนทั้ง 7 วัน รวมทั้ง 12 นักษัตร ในที่นี้เราจะมาดู พื้นฐานดวงชะตาของ ปีนักษัตรปีมะเส็งวันจันทร์ระบุเลยนะคะว่าเป็นวันจันทร์พร้อมกับเลขนำโชคนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิป ดวงคาดการณ์ปีให้ในปีถัดไป มาดูซิว่าปีหน้าเนี่ยดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรแต่ละเดือน นะช่วงครึ่งปีแรกช่วงครึ่งปีหลังเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ชีวิตนะคาดการณ์ในปีถัดไปให้อย่าลืมนะคะกดติดตามกดกระดิ่งจะได้เตือนนะคะจะได้ไม่พลาดนะจะได้เช็คทัน จะทำให้เร็วๆนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าชาวมะเส็งวันอาทิตย์เอ้ยวันจันทร์วันอาทิตย์ทำแล้วนะคะ นี้เราจะมาดูมะเส็งวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้าง นะ จริงๆแล้วชีวิตชาวมะเส็งเนี่ยเป็น โดยพื้นดวงแล้วเป็นคนที่มีวาสนานะ แล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีมากไม่ว่าคุณจะเป็น มะเส็งวันไหนก็ตาม นะแต่ว่ามันก็จะมีจุดอ่อนหรือว่าจุดแข็งของแต่ละ วันให้อยู่นะ ถ้ามะเส็งผู้ชายในทิฏฐิสูงนะ ผู้หญิงเนี่ยทิฏฐิ แต่ก็ไม่สู้ผู้ชายนะ แต่ว่ามีความอ่อนหวานนอบน้อม โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นมะเส็งวันไหนก็ตาม ผู้ใหญ่จะให้ความรักความเมตตานะ ช่วยเหลือมีดวงอุปถัมภ์ว่างั้นเถอะ นะคะ สำหรับ ชาวมะเส็งวันจันทร์นะเดี๋ยววันมะเส็งเนี่ยจะเป็น งูเล็กนะคะเป็นงูเล็ก เป็นผู้ชายเป็นธาตุไฟเนี่ยบางครั้งก็ใจร้อนนะธาตุไฟเนี่ยใจร้อน ถ้าอยู่ในสังคมที่ดีก็ดีนะ ถ้าอยู่ในสังคมที่ไม่ดีก็ไม่ดีได้นะมะเส็งเนี่ย มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมนะคะชาวมะเส็ง ทีนี้มาดู มะเส็งวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้าง นะคะ มะเส็งวันจันทร์นี่เขาว่านะเป็นคนที่มีวาสนาดีนะ ก็คือเป็นงูที่อยู่ในรูว่างั้นเถอะ <laughs> ก็คือ สุขสบายมีที่อยู่อาศัยมีที่พักพิงว่างั้นเถอะงูอยู่ในรู นะคะ ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นงูหนีไฟลงน้ำว่างั้นนะคะ ดวงชะตาจึงแตกต่างกันไป ทำให้แล้วนะคะสำหรับวันอาทิตย์ งูอยู่ในรูตามหลักว่าเป็นคนที่นะ จะมีเคราะห์ตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ว่ามันจะผ่านพ้นไปก็คือตอนเด็กๆหรือว่าตอนที่ยัง ไม่ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะ ค่อนข้างจะมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนะคะ มีคนโน้นคนนี้ต้องเอาไปฝากเลี้ยงหรือต้องให้ยกเป็นลูกคนโน้นคนนี้ นะคะเป็นอย่างนั้นคือมีดวงอุปถัมภ์ตั้งแต่เด็กๆนะถึงจะหาย ถึงจะดีดวงชะตา นะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ ชาวมะเส็งเนี่ยมีความสุขสมหวังมากในชีวิต ความเป็นอยู่ ถึงแม้ว่าจะป่วยออดๆแอดๆนะคะ แล้วก็มีคนเอาไปอุปการะนั่นแหละถึงจะ ดวงชะตาถึงจะแข็งดวงชะตาจะดีขึ้น นะคะเป็นคนที่ไม่ชอบโอ้อวดนะชาววันจันทร์มะเส็งเนี่ย นะ ยึดเอาหลักความจริงเป็นที่ตั้ง เป็นอย่างนั้น นะจึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คอยให้การสนับสนุนหรืออุปถัมภ์หรือเป็นที่รักของ ผู้หลักผู้ใหญ่แม้กระทั่งคุณทำงานทำการเนี่ยคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจาก พูดง่ายๆก็ถูกชะตากับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะเขาเป็นคนที่นอบน้อมนะ ชาวมะเส็งจะเป็นอย่างนั้น นะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมักจะมีอารมณ์ที่ร้อนนะอารมณ์ที่ร้อนควบคุมสติให้ดี นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามมากความเจ้าชู้ของมะเส็งก็มีไม่หยอกเหมือนกันนะ เนี่ย ในเรื่องของอารมณ์นี่แหละ ความเป็นอยู่ก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่หรอกถึงแม้ว่าจะลุ่มลุ่มดอนดอนช่วงเด็กๆแต่ว่า นะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะผ่านวิกฤตถึงแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างก็สามารถผ่านพ้นไปได้นี่ต้องระมัดระวังก็คือมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนี่แหละ นะคะ เกณฑ์ชะตาอยู่ในขั้นดีมากเลยนะดีมากนะไม่ใช่ดีเฉยๆนะวันจันทร์เนี่ยนะก็อย่างที่บอกนะ ดวงชะตาเนี่ย นะดี นะสุขสบายถึงแม้จะมีปัญหาก็จะมีความสุขต่อไปในบั้นปลายชีวิตมีโชคเสมอนะ ไม่ว่าจะไปเสงมาเสงวันอะไรก็ตามจะมีโชคแบบคือจะไม่ตกอับเหมือนกันเถอะ พอจะลำบากหน่อยก็จะมีอะไรเข้ามาหนุน มันเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราจะมาดูช่วงอายุนะ ช่วงอายุนี่จะพูดแบบอาจจะบวกลบหรือใกล้เคียงนะอาจจะไม่เป๊ะๆ นะคะสำหรับบอกช่วงอายุที่เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ อย่างตอนเด็กๆเนี่ยเกณฑ์ชะตาจะมีปัญหาสุขภาพบ่อยมากนะชาวมะเส็งเนี่ย วันจันทร์เนี่ย แต่ว่าจะให้โชคหรือมีโชคลาภอยู่ตลอดเนี่ย โชคดีอ่ะในเรื่องของโชคลาภหรือโชคแบบฟุกๆก็ได้หรือโชคอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเข้ามานะเกณฑ์ที่เจอเนื้อคู่หรือเจอคนรักเนี่ยจะอยู่ในวัยที่ ประมาณ20 19 20จะเจอละเป็นอย่างนั้นแหละ หลังจากนั้นก็จะมีโชคลาภเข้ามา หรือความโชคดีหลายๆด้านนะเงินทองเข้าบ้านหาเงินคล่องทำงานก็ได้ เป็นอย่างนั้นนะคะชาวมะเส็งแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่ง คือวัยเบญจเพสเนี่ยของชาวมะเส็งวันจันทร์เนี่ย นะคะก็ต้องมีอุปสรรคหลายอย่างเข้ามาเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามถ้าแบบเป็นเจเพศน่ะก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้ว อย่างย่างเข้า25เนี่ยก็จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามา ยาวเลยนะจนถึง27นู่น เพราะฉะนั้นต้องทำบุญนะปล่อยสัตว์ใหญ่ <laughs> อย่างเช่นทำบุญเราอาจจะไปเขียนในตู้บริจาคเนี่ย นะทำบุญ สงเคราะห์สัตว์ใหญ่สัตว์อย่างเช่นการปล่อยวัวปล่อยควายอาจร่วมกันนะร่วมกันทำนะ หรือทำอะไรที่มัน เขาเรียกว่า ปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญในสิ่งที่หรือไปสักการะ กราบไหว้พระประจำวันเกิด ที่มีมานานนะพระเก่าๆสมัยโบราณเงี้ย นะไปกราบไหว้หรือขอพรเนี่ยหรือทำบุญเนี่ย อันนี้ความเชื่อนะคะมันจะทำให้เรื่องหนักเป็นเบาได้นะคะหรือทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานี่แหละนะ เรื่องหนักๆมันจะผ่อนคลายลงนะคะฟ้าหลังฝนหลังจากที่ผ่านช่วงวัย เบญจเพสนานหน่อยนะคะชาววันจันทร์เนี่ยเพราะถือว่ามันจะเจอวิบากหนักแล้วก็จะเจอสิ่งที่ดีๆนะ จะดีจนช่วงอายุจะ30เนี่ย28 30เนี่ยฟ้าหลังฝนทุกอย่างอุปสรรคปัญหาเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะสังเกตดูย้อนไปดูนะ แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงของใกล้เคียงก็ได้มันอาจจะไม่เป๊ะๆนะแต่ว่าอยู่ในช่วงชีวิตช่วงนั้น นะคะแล้วจะมีอะไรที่เริ่มต้นที่ดีในวัยที่จะ30นี่แหละ นะคะ แต่มีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงดวงที่ต้องระมัดระวังการสูญเสียทรัพย์หรือโดนขโมยเนี่ย นะหรือเกี่ยวข้องกับการ โดน เอาเปรียบเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่30ถึง32เนี่ยประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งก็คือ33 36นี่แหละ จะดีขึ้นตามลำดับ โชคลาภไหลมาเทมาช่วงนี้นะโอ้ชาวมะเส็งวันจันทร์นะ คือถึงแม้ว่าจะ เจอวิกฤตหรือเจอปัญหาแต่ก็ผ่านได้ว่างั้นเถอะ ชาวมะเส็งจะมีโชคเข้ามาเสมอไม่มี เหมือนบทจะไม่มีแต่รู้สึกมันมีทางใดทางหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นโชคเป็นดวงที่มีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์หรือเป็นคนที่โชคดีว่างั้นเถอะนะ แต่มันมีอีกช่วงหนึ่งที่ไม่ดีนักสำหรับมะเส็งวันจันทร์ก็คือบริวารนี่แหละจะ หรือบริวารลูกหลานหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามนะจะนำความเดือดร้อนมาให้ในช่วงวัยอายุ40นี่แหละ40ขึ้นไป43นี่แหละ นะคะต้อง ต้องรอบคอบเรื่องเงินเงินทองทองเสียทรัพย์เนี่ยแหละนะ ระมัดระวังก็ไปทำบุญนะ นี่แหละบริวารจะสร้างปัญหาในช่วงอายุวัยเนี่ยนะช่วงนี้นะ หลังจากนั้นก็จะดีขึ้นนะดีขึ้นตามลำดับ นะ ก็มีบ้างการโดนหลอกลวงเอาเงินเอาทองการคดโกงว่างั้นเถอะ ก็จะมีบ้างลุ่มๆดอนๆหลังจากนั้นคุณจะเข้าไปในวัยที่ย่างเข้าไปวัยผู้ใหญ่วัย49 50ในชีวิตรุ่งเรืองมาก2 ปีนี้นะดีมาก แต่ก็มีอยู่สุขภาพอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถือว่าไม่มากนักนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะสำหรับชาวมะเส็งวันจันทร์ ถึงแม้จะมีสุขภาพปัญหาสุขภาพก็อย่างเช่นเกี่ยวกับเส้นเอ็นเส้นกระดูกนี่แหละเส้นเอ็นเส้นไขข้อโรคกระษัยโรคแทรกซ้อนบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับพวก ตีนชามือชาขาดวิตามินว่างั้นเถอะเป็นอย่างนั้นนะชาวมะเส็งวันจันทร์นะแต่ว่าก็ถือว่า มันไม่ใช่โรคที่จะต้องแบบทำให้ทรุดจน หนักนะรักษาหายได้แต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะต่อเนื่องมาตั้งแต่เด็กๆเคยเป็นเนี่ยแล้วมาเป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งแต่ก็ถือว่า รักษาหายได้นะคะ นี้เลขนำโชคหรือเลขมงคล ก็เป็นเลข9เลข4นะคะเลข5ก็มีเลข9 2ตัวเลยนะ ตามตำรานะคะ ระบุไว้อย่างนั้นนะคะ นะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับ อันนี้เรื่องโชคลาภ แบบฟุกๆแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนนะคะ แล้วแต่คนเรามันทำบุญมาไม่เท่ากันบางคนมีมากบางคนมีน้อยบางคนได้โชคจากทางด้านใดด้านหนึ่ง นะคะอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคอาจจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามานี่เป็นอย่างนั้นนะชาวมะเส็ง ถือว่าวาสนาดีมากนะมะเส็งวันจันทร์เนี่ยนะโดยรวมๆแล้วว่างั้นเถอะ วาสนาดีมากจะมีปัญหาอยู่บ้างก็เรื่องสุขภาพนะคะตอนเด็กๆนะคะเป็นหนักแต่โตมาก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เป็นอีกช่วงหนึ่งก็คือตอนอายุเยอะอายุเยอะก็เป็นโรคของ สุขภาพเป็นเรื่องปกติเนี่ยโรคเหน็บชาโรค เส้นเอ็นเส้นกระดูกเนี่ยนะคะ โอเคนะคะสำหรับ บอกพื้นฐานดวงชะตาของมะเส็งวันจันทร์ก็คงประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะเดี๋ยวจะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆมาให้กับท่าน ผู้ชมในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ